ส้มตำนะคะ กินเหมือนอยู่ไทยนะคะ มีอาหารกิน อันนี้คือต้มแซ่บ เหมือนอยู่ไทยเลยค่ะ อืม อืม แหม่มลงมือปลูกผักไทยนะคะ ที่แหม่มอยากทานใช่ไหมแหม่มอยากทานอะไรแหม่มก็จะปลูกผักไทยๆนะคะ ชนิดนั้นๆ แล้วก็ โดยที่เราอะลงแรงไปนะคะ แต่ว่าผลตอบรับที่ได้มาน่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันทำได้ มันทำให้เราอะ ได้ทานอาหารไทยทุกวันนะคะ เราก็แบบมีความสุข ได้ทานอาหารไทย เราเป็นแม่บ้านเรามีเวลาเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็บริหารเวลาของเรานะคะทำให้ มีอาหารสมบูรณ์แบบนี้นะคะ คนในครอบครัวของเราก็ได้ทานอาหารไปด้วยค่ะ แล้วเราก็ประหยัดเงินใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ เนี่ยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองปลูกผักดูนะคะ ก็ จะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ เริ่มแรกจากการปลูกกระถางก่อนนะคะ ปลูกในกระถางเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีอาหารอร่อยๆกินแบบนี้นะคะ เห็นไหม แหม่มปลูกมะละกอเองที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้กินส้มตำแล้วค่ะ อืม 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 อ่าชิโร่ไงลูกไงคะไงลูก ฮ่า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  อืม